เอ่อ episode ที่หกสิบเอ็ดนะครับ เรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ
โอเคครับ
คลิปที่อธิบายเรื่องการเพิ่มทุน มีคำถามว่า สอบถามอาจารย์ครับ สมมุติมีบริษัทหนึ่งออก reit นี่มันอ่านว่าอะไร
REIT REIT
อ่า สมมุติบริษัทหนึ่งออก REIT มา แล้วบังเอิญสภาพคล่องไม่พอไม่สามารถจ่ายเงินให้กับกอง REIT ได้ตามสัญญา สอบถามว่าในไทยเคยมีกรณีที่บริษัทที่ทิ้งกอง REIT ไปไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่ายเงินให้กอง REIT คือจ่ายอะไรอ่ะ จ่ายค่าเช่าเหรอ
สภาพคล่องไม่พอไม่สามารถจ่ายเงินให้กับกอง REIT ได้ตามสัญญา
จากค่าเช่า คงหมายถึงค่าเช่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> อืมค่าเช่าแหละ ทิ้งกอง REIT เหรอ อืม ฟังดูแปลกๆ <coughs> แล้วเขาบอกว่าต่างประเทศยังไงนะ
สอบถามว่าในไทยเคยมีกรณีที่บริษัทที่ทิ้งกอง REIT ไหมครับ ไม่ได้พูดคำว่าต่างประเทศ
ทิ้งกอง REIT เออ <coughs> เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับว่ากอง REIT เนี่ยมันมันมันคืออะไรนะครับ <coughs> คือ
ครับ
REIT เนี่ยมันมันคือ trust นะครับ <coughs> ที่เหมือนเป็นกองเอ่อกอง trust อะที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อ
มันมันต้องใช้คำว่ากองทุนป่ะ
เก็บ
กองทุน REIT ป่ะ
ไม่ไม่มันมันถ้าถ้า
กอง REIT
REIT คือ trust มันจะมีสามแบบ มีกองทุนอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เรียกว่ากองทุน แต่ REIT เนี่ยมันคือ trust ไม่ใช่กองทุน แต่มันก็คือลักษณะเหมือนเหมือนกองทุนนั่นแหละนะแต่เขาเรียกว่า trust นะครับ แล้วก็ ไอ เอฟ เนี่ยมันคือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานประมาณนี้มีสามอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
REIT เนี่ยลักษณะการตั้งกองอ่ะคืออย่างนี้ คือลักษณะของของ REIT ก็คือว่า REIT นี่นะคือสิทธิ์นะครับสิทธิ์สิทธิ์ในการที่ จะเก็บรายได้จากทรัพย์สินนะ
อืม
สิทธิ์
ครับ
ที่จะเก็บรายได้จากทรัพย์สิน ซึ่งรายได้จากทรัพย์สินเนี่ยมันก็มีหลากหลากหลากหลายรูปแบบ เช่น เก็บค่าเช่า เก็บ
อืม
รายได้ค่าอะไรก็แล้วแต่ละสมมติสมมติว่าเป็นค่าเช่าประมาณนี้ ซึ่งทีนี้บริษัทเนี่ยนะครับบริษัทที่ที่เอาทรัพย์สินน่ะนึกออกปะเอาทรัพย์สินเนี่ยเข้ากอง REIT หลักๆก็คือถ้าตัวเองเนี่ย จะใช้สินทรัพย์นี้ใช้ทรัพย์สินนี้ก็ต้องไปเช่านึกออกปะไปจ่ายค่าเช่าให้กับ
อืม
REIT นึกออกปะจ่ายค่าเช่าให้กับกอง REIT นะแล้วก็เอาเอ่อทรัพย์สินเนี้ยมาทำธุรกิจนึกออกใช่ไหมครับเช่นจะไปจะเช่นเช่นสมมติแล้วกันนะสมมติเป็น Data Center แล้วกันง่ายๆนะครับ สมมติเป็น Data Center อย่างเงี้ยมันก็จะมีโกดังใช่ไหมครับมีพวกเอ่อเอ่อเอ่อมีมีโกดังอ่ะมีโกดังอ่ะโอเคป่ะมีโกดังแล้วก็
ครับ ครับ
ตัวบริษัทเนี่ยก็จะไปเช่าโกดังมา ก็คือที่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 ให้ REIT อ่ะขายเข้ากอง REIT ไปแล้วใช่ไหมครับเอาเงินค่าทำโกดังอ่ะออกมาแล้ว แล้วก็ ต้องจ่ายค่าเช่ารายเดือนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับพอจ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเอาพื้นที่เนี่ยมาบริหารได้มาขายพื้นที่ต่อให้กับลูกค้าได้ใช่ไหมเก็บค่าเช่าตัวตัว
อืม
rack ตัวเอ่อ facility ต่างๆ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ทีนี้ คำถามคือถ้าบริษัทเนี่ยเอาขายตัวสินทรัพย์เข้ากอง REIT แล้ว แล้วปรากฏว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านะถ้าเป็นกรณีนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีเงินจ่ายจ่ายค่าเช่าเนี่ย อันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยง เออ <coughs> ถามว่าเคยเห็นทิ้งไหม มันพี่ว่าไม่ไม่เคยเห็นนะ คือสิ่งที่เป็นแบบเดี๋ยวจะพยายามนึกภาพก่อนนะครับ <coughs> จะมีหลายหลายเคสนะครับ มันมีหลายเคส เอาเอาเท่าที่นึกภาพก่อนแล้วกันว่า <coughs> คืออย่างนี้ ส่วนมากอ่ะไอ้กอง REIT นั้นน่ะ บริษัทอ่ะต้องเช่าไงเบิร์ตต้องเช่ามาเพื่อทำธุรกิจ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่เช่าเขาก็ใช้ตรงนั้นทำไม่ได้
เออ
ทีนี้ก็เลยงงต่อว่า <coughs> อ้าวถ้าบริษัทหลักอ่ะก็คือสมมติว่าเช่นบริหาร Data Center แล้วกันนะสมมตินะ ถ้าเขาไม่เช่าเขาก็จะไม่ได้ใช้เพราะเขาไม่ได้ใช้เขาจะขายของลูกค้าไม่ได้นึกออกไหม
อืม <laughs> เออ
แล้วแล้วมันจะยังไง <laughs> อะไรเงี้ย <coughs> ก็เลยไม่ไม่เคยเห็นนะว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเป็นกองทุนนะครับ <coughs> มันเป็นกองทุนเอ่อกองทุนอสังหานะครับเอ่อนึกภาพก่อนนะ <coughs> มันก็เป็น REIT นี่แหละนะ <coughs> แต่ว่าลักษณะเนี่ยไม่ใช่บริษัทเช่านะครับ แต่เป็นลักษณะที่ว่าอย่างนี้ <coughs> บริษัทเนี่ยหาคนมาเช่า
อืม
โอเคไหม <coughs> บริษัทเนี่ยรับจ้างหาคนมาเช่าให้ get ปะอ่า อันนี้มันอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ซึ่ง <coughs> ซึ่งรายได้ที่เราต้องรับรู้เนี่ย เออมันมันไม่ได้รับรู้มาจากตัว <coughs> ตัวนี่ไง ตัวตัวบริษัทที่เอาบริษัทเข้า REIT get ปะคือคำว่า
อืม
REIT เนี่ยหลักการมันคือสิทธิ์ในการเก็บรายได้จากสินทรัพย์
อืม
สิทธิ์ในการเก็บรายได้จากสินทรัพย์ <coughs> ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่ว่าสินทรัพย์นั้นนะเป็นสินทรัพย์ประเภทไหนสมมติ ถ้ามันเป็นบ้านเช่าแล้วกันสมมตินะ <coughs> เป็นอะไรเป็นบ้านหรูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นบ้านหรูในโครงการเนี่ยเช่นแบบว่า <coughs> ขายทั้งโครงการเลยเข้า REIT อย่างเงี้ยนึกออกไหมโดยที่แบบมันเป็นบ้านเช่าทั้งโครงการนะไม่ใช่บ้านขายนะ
ครับ
<coughs> จะขายโครงการเข้า REIT ปุ๊บนี้บริษัทที่ขายโครงการเนี่ยเข้า REIT อ่ะ key ก็คือว่าบริษัทเนี้ยมีหน้าที่ในการที่จะหาลูกค้าเนี่ยมาเช่าบ้านในโครงการ
อืม
แล้วถ้าเกิดหาไม่ได้อันนี้แหละที่มักจะมีปัญหากัน ก็คือ <coughs> เหมือนกับว่า REIT เนี่ยบางบางโครงการอันนี้น่าสนใจนะครับ <coughs> คือบางโครงการเนี่ยมีการการันตีรายได้ การันตีรายได้ค่าเช่า
อืม
สมมุติว่า <coughs> เฮ้ยอ่ะมีบ้านร้อยหลังสมมุตินะครับ มีบ้านร้อยหลัง แล้วก็การันตีว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องแบบเช่าเนี่ยประมาณสักห้าปีแล้วกันห้าปีเนี่ย <coughs> เช่าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อัตราเช่านะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะ key ก็คือว่าบริษัทที่ขายเข้ากอง REIT เนี่ยสินทรัพย์เข้ากอง REIT ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่า <coughs> เพราะเขาการันตีไงการันตีกอง
อืม
REIT ไปแล้วไงว่าต้องจ่ายค่าเช่าเนี่ยห้าปีนะอย่างงี้พอจ่ายครบห้าปีปุ๊บ <coughs> ก็จากนั้นเนี่ยเป็นตามจริง
อืม
อาจจะเป็นตามจริงนะซึ่งไอเวเนี้ยบอกให้ <coughs> มันมีประเด็นเยอะคือเช่นว่าบางทีเนี่ยบริษัทเนี่ยตอนที่ขายเข้ากอง REIT เนี่ยเขาน่ะบวกเงินไปแล้ว
อืม
นึกออกปะ <coughs> บวกเงินเนี่ยที่ต้องจ่ายให้กอง REIT อ่ะห้าปีนั้นน่ะบวกไปแล้ว
อืม
ทำให้ขายเงินตอนแรกที่ขายทรัพย์สินเข้ากอง REIT ขายแพงพอขายแพงปุ๊บเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
<coughs> บวกเงินที่จะจ่ายเข้ากอง REIT ห้าปีนั้นไว้แล้วคือบวกไว้เสร็จสรรพหมดแล้วว่ากันเถอะความจริงอ่ะ <coughs> ไม่มีคนเช่าเบิร์ต
อืม
อ่ามีเหมือนกันมีเหมือนกันคือความจริงยังไม่มีคนเช่าหรือมีคนเช่าแบบน้อยมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากสินทรัพย์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยพอหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยห้าปีปุ๊บ <coughs> ปรากฏกอง REIT ไม่มีตังค์
อืม
เพราะก็ไม่มีรายได้ไง ใช่ไหมครับ <coughs> อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน อืม
อืม เท่า เท่าที่อ่านคำถามเนี่ย ผมลองอ่านอีกทีระหว่างฟังพี่ไปด้วยนะ เขาบอกว่า บังเอิญสภาพคล่องไม่พอไม่สามารถจ่ายเงินให้กับกอง REIT ได้ตามสัญญา คือผมเดาใจว่าเขาเหมือนกับอยากจะไปลงทุนในกอง REIT แล้วเกรงว่าบริษัทที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขายใช่ไหม ขายกอง REIT นี้ จะไม่มีเงินจ่ายตามสัญญา เพราะว่าสภาพคล่องไม่พอ
อืม
แล้วเขาที่ไปลงทุนในกอง REIT จะมีปัญหาหรือเปล่า มันเคยเกิดขึ้นไหม
ไม่เคยเห็น
เนี่ยผมว่า เออ เพราะว่ามันอย่างที่
ส่วนตัวไม่เคยเห็นบอกก่อน
อย่างที่พี่บอกคือมันต้องเอาไปทำธุรกิจ <chuckles>
ใช่ <coughs> แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็อีกอีกหลายรูปแบบไงเช่นแบบว่า <coughs> อาจจะบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นโครงการบ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ <coughs> อ่ะจะจะหาลูกค้ามาเช่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย <coughs> ก็มันจะมีระยะเวลาที่การันตีที่ที่ที่เฉพาะเจาะจงเช่นสามปีห้าปีเจ็ดปีอะไรก็ว่ากันไปประมาณนี้ <coughs> แต่ทีนี้ถ้าการันตีแล้วแล้วไม่จ่ายเนี่ยอันนี้ก็ต้องฟ้องร้องกันซึ่งบอกตรงๆนะ ไม่เคยเห็นเบิร์ตเพราะว่า เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ต้องยอมรับก่อนว่าคนที่ขายสินทรัพย์เข้ากอง REIT อ่ะ ไม่มีใครแบบ
ครับ
เสือสิงห์ทิ้งแรกทุกคนน่ะเบิร์ต <coughs> คือเขาวางแผนไว้หมดแล้วอ่ะพุ่งตรงเลยนะว่า <coughs> เขาขายปุ๊บเขาได้เงินก้อนมาใช่ไหมครับ
อืม
<coughs> แล้วจะเอาเงินก้อนนี้มาบริหารยังไงอะไรเงี้ยเขาไม่ไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองโดนฟ้องง่ายๆหรอกนึกออกปะแต่เขาจะมีกำหนดเงื่อนไขบางอย่างที่ที่เขารู้ว่า <coughs> พอหมดเงื่อนไขนั้นแล้วเนี่ยเขาจะแบบเอ่อปลอดภัยไม่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย <coughs> มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นหรอก คือพวกเนี้ยแสบแบบ
อือ
ฉลาดมากอ่ะเออ <coughs> ทำดีลไว้แล้วปัญหาคือนักลงทุนต่างหากที่เวลาจะไปลงทุนแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยอ่าน
อืม
detail กันว่า <coughs> กอง REIT เนี้ยมันมี detail ยังไงหนึ่งมันอายุสัญญาแค่ไหนมีการันตีรายได้การันตีค่าเช่าเนี่ยกี่ปีการันตียิวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเงื่อนไขข้อยกเว้นอะไรไหมไอ้ข้อยกเว้นเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม อืม
ข้อยกเว้นน่ากลัวมากเช่นเราจะการันตีนะว่าจะจ่ายค่าเช่าเนี่ยเต็มสัญญาเลยตลอดตลอดอายุสัญญาอ่ะมีฟังดูนะ การันตีเลยว่าจะจ่ายค่าเช่าเนี่ยตลอดอายุสัญญานี่คือการันตีนะแต่มีข้อยกเว้นมีอีกข้อยกเว้นเนี่ยน่ากลัวยกเว้นว่า
<chuckles>
ถ้าเก็บไม่ได้ตามจริงเงี้ยก็ไม่จ่ายนะอย่างเงี้ย แล้วมันจะเขียนทำไมวะว่าจ่ายตลอดอายุสัญญาสัญญานี่ออกไหม
<chuckles> อันนี้คือมีจริงๆเหรอเขียนอย่างนี้เลยเหรอ
เขียนมี มีข้อยกเว้นมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ คือ การเป็นนักลงทุนเนี่ยเหมือนเดิมอะเบิร์ตไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็ตามในหุ้นในกองทุนใน REIT ใน
อืม
infra เนี่ยมันเหมือนกันหมดอะคือว่า มันต้องอ่านมันต้องเข้าใจอะจะบอกเลยว่ายิ่งกองทุนเนี่ย ยิ่งตัวดีเลย
ครับ
คือมันจะมีแบบ ความ detail อะของตัวของตัวสัญญาเนี่ยหรอปะมันมี detail ของสัญญา
อืม
ซึ่งเราอะไม่รู้ไม่ได้เลยอะต้องอ่าน
ครับ
ยิ่งกว่าหุ้นอีก
อืม
ต้องเข้าใจยิ่งกว่าหุ้นอีก ถ้าใครบอกว่าเอ้ยลงทุนกองทุนอสังหาพวกนี้ง่ายกว่าหุ้นเนี่ยอันนี้ไม่จริงเลย
ครับ
ไม่จริงเลย มันแค่อาจจะมันอาจจะเข้าใจรูปแบบของรายได้ง่าย เพราะมันเก็บค่าเช่า เก็บรายได้มันมันเข้าใจง่ายใช่ไหมครับ แต่ที่ยากคือ detail ของสัญญาเนี้ยเข้าใจต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดมากๆนะครับ
อืม อ่ะโอเคขอบ